สวัสดีครับพบกับรายการแม่งเกมวะวันนี้ผมมาอยู่ที่กกทในรอบแม่งเกือบปีละ ไม่ได้มาวันนี้ถ้าไม่ลองรองเท้าเหมือนที่เราแกะ unbox กันที่บ้านเมื่อกี้นะฮะวันนี้ผมเจอน้องสาวผมด้วยครับพอดีว่าน้องผมใส่อัลฟามาพอดีไม่ได้เจอนานตัวหายาก คุณอรนุชครับน้องอังครับเห็นปะ
สวัสดีค่ะ
มองเห็นนะ
เห็น
โอเควันนี้พอดีว่าเจอน้องพอดี เราก็จะ
ไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมายแต่เราก็จะพูดคุยกันเรื่องรองเท้านะ
ใช
โอเควัน่นี้ขออนุญาตที่เราถือกล้องไปด้วยแล้วมันก็ค่อนข้างลำบากด้วยก็คือวันนี้เราคุยกันเรื่อง Alphafly 2เนี่ยตัวนี้นั่นเอง
ใช่ ได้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 
เดี๋ยวผมจะหันกล้องไปที่น้องก่อน
ถอดไหม
เอาลองถอดเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์ดิเฮ้ยพี่อยากรู้ว่าเนี่ยวันนี้เรามาใส่ครั้งแรกอะเป็นไงวะ
สำหรับคู่นี้นะคะ
พูดดังเลยนะ
ตอน ด้วยความที่ได้มาใหม่เนาะ feel ตอนนั้นกับ feel ตอนนี้
อ่า
feel ตอนเนี้ยเหมือนเราอะเพิ่งกลับมาซ้อมแล้วก็เกิดหลังจากเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ
อ่า
หนูอะในส่วนตัวของหนูหนูรู้สึกว่าตัวเนี้ย support มากๆเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเจ็บเข่าอ่ะการลงครั้งแรกของการซ้อมอ่ะมันก็จะยังแหยงๆแต่วันนี้มาลองวิ่งชั่วโมง15นาทีค่ะ
อ่า อ่า อ่า
pace 6ถึง 6 6 1 2 1 5เนาะ
อ่า อ่า วันนี้ผมก็แกะมาครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็วันนี้ก็เลยวิ่งเพื่อนน้องอังก็เนี่ยลองแกะมาดูว่าเนี่ยเอานี่ความกระชับต่างจากอัลฟา1ปะ
ต่างค่ะต่าง สำหรับ
เพราะว่าเราไม่ได้คุยเรื่องอัลฟา2นานมากๆเพราะว่าผมตั้งแต่คุยกันที่คลิปที่แล้วกับของลุงพัดไปตั้งแต่โปรโตตอนนู้นอ่ะต่างยังไง
ต่างกันยังไง
เอาความรู้สึกอังนะความรู้สึกอังเลย
ความรู้สึกของ
ไม่มีผิดถูกจ้ะ
ความรู้สึกของหนูเหรอตัวแรกอ่ะตัวอัลฟาหนึ่งอ่ะมันจะหนักกว่าแล้วมันจะส่งถามว่าส่งแหละเพราะว่าเขาด้วยความที่เขามีตัว
อ๋อ อ่ะ พอร์ต
pod เหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยสำหรับตัวเนี้ยคือมันกระชับด้วยแล้วก็การลงน้ำหนักอ่ะมันส่ง
อ่ะ อ่ะ
เหมือนกันแล้วก็ซับคือที่รู้ๆอ่ะคือมัน support ได้ดีกว่าเรามั่นใจกับการวางเท้ามากขึ้นแล้วยิ่งวางมันเหมือนยิ่งส่งค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าดีกว่าพัฒนาขึ้นมานิดนึง
สำหรับตัวนี้ ใช่ค่ะแต่ก็อยู่ที่ความชอบของคนแต่ละคน
แต่ แล้วสมมติให้เลือกชอบเนี่ยมันไม่มีผิดถูกนะรุ่นหนึ่งรุ่นสองชอบอันไหนมากกว่า
สำหรับหนูเหรอถ้าหนูวิ่งสั้นๆอ่ะวิ่งใกล้ๆอ่ะ10 โลอย่างเงี้ยหนูชอบหนึ่ง
อ่ะ
แต่ถ้าเป็น
แต่ไม่ใช่ว่าสองก็ไม่ดีนะแต่มันคือคนละหน้าที่กันความต่างอันนี้สำหรับอังๆนะไม่เกี่ยวคนอื่นครับ
ใช่ใช่ ใช่คือ ใช่ค่ะของหนูก็จะชอบอันตั้งแต่21 โลขึ้นไปอ่ะจะชอบตัวนี้อัลฟาสองค่ะ
อืม อืม อ๋อเนี่ยฮะวันนี้ที่ผมมาใช้ผมก็ลองแกะครั้งแรก เดี๋ยวผมจะถามว่าอังรู้สึกเหมือนกันไหมก็คือวันนี้สิ่งที่ผมแปลกๆก็คือ เนี่ยโอ้อังถือกล้องนะฮะพี่หันมาพี่ก็ได้
อะไร
ไม่หันทางนี้อันนี้ฮะ อ๋อเนี่ยมันแน่นมันแน่นฮะ
เฮ
ไม่ใช่แค่รองเท้าคนเดียว้ตัวผมก็แน่นด้วยไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแปลกประหลาดใจก็คือมันเห็นไหมหรือว่าย้อนไหม
ไม่ไม่
ไม่ย้อนนะโอเค
ไม่หรอ
เนี่ยเอาลองซูมใกล้ๆได้ครับไม่ต้องซูมใกล้กดไมค์เห็นไหมมันแน่นมากเลยเห็นไหมของพี่แม่งแน่นอย่างนี้เลยเว้ยพี่เลยมองว่า
อือหือ อือหือ
ผมไม่รู้ว่าเพราะว่ามันใหม่หรือเปล่า
อือหือ
มันใหม่ด้วยหรือเปล่ามันเลยแน่นอย่างเงี้ย
แต่น้องกลับรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันกระชับ แล้วด้วยความ
เอ้ยแต่มันมีนวมเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เหมือนกันตรงเนี้ยมันกระชับแล้วก็ด้วยความที่
แต่
เราต้องเผื่อไซส์ไว้สักหนึ่งไซส์แล้วเราจะวิ่งรู้สึกว่าสบายเท้าขึ้น
อันเนี้ ยพี่ใส่ตรงไซส์ก็คือ 26.5 เซนก็คือเบอร์8.5 เนี่ยแต่ส่วนมากที่คนบอกว่าวันนี้มาคุยเรื่องนี้กันที่เขาบอกว่าเวลาวิ่งแล้วมันจะเจ็บตรงนี้เนาะ
อือหือ อ่าฮะ
วันนี้ผมรู้สึกแล้วแม่งเจ็บจริง
อือหือ
แต่เป็นเพราะว่าผมเข้าใจว่าเนี่ยเห็นปะมันเกิดรอยเลยเนี่ยทั้งสองข้างเกิดรอยตรงเดียวกันเลย
อือหือ
ที่รู้สึกได้เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เรากด pod เว้ย
อือหือ
เห็นปะปึ้งพอกดปุ๊บมันก็อาจจะบีบเพราะว่ามันบีบตัวแบบบึ๊บบึ๊บเนี่ยผมว่าหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งทำไมต้องเจ็บอย่างเงี้ยผมว่าไม่เจ็บเพราะว่าเรากด
อ่าฮะ อ่าฮะ
pod ลงไปอ่ะอังเป็นปะของอังรู้สึกไหม
ของหนูผ่านไปชั่วโมงชั่วโมงนิดนิด
เจ็บไหม
มีอาการมีอาการเหมือนมันรู้สึกว่ามันอันนี้ได้
มีอาการ แต่ผมว่า คือที่เขาบอกว่าที่มันไม่ดีที่มันชอบกัดข้างเท้าเนี่ยผมรู้แล้ววันนี้รู้สาเหตุเพราะว่าเราบีบ pod ตึ๊บแม่งกดปุ๊บมันยวบไง
อือฮะ
ถ้ามันปั๊มเหมือนเราปั๊มอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ
มันก็เลยต้องเจ็บอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
หรือว่าบางคนหรือว่าผมเองเป็นคนที่เท้าแบน
อือฮ
ก็อาจจะเกี่ยวเพราะว่ามันใส่เกินถูกปะ
ึ อือฮึ
แต่เนี้ยสิ่งที่ได้คือวันนี้แม่งแน่นกระชับมากแต่ผมว่าน่าจะเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงอาจจะเปลี่ยนเป็นถุงเท้าบาง อาจจะรอดถุงเท้าบางก็อาจจะรอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าชอบไหมต่างจากตัวหนึ่งไหม อันนี้คือ เข้ามาใกล้ก็ได้ คืออันเนี้ยคือครั้งแรกเลยวันนี้แกะกล่องมาเลยแล้วก็มาเจออังพอดีเฮียไม่โคตรเซอร์ไพรส์แล้วอังแม่งก็ใส่
ตัวเดียวกัน
เนี่ยตัวเดียวกันพอดีเหมือนแกะกล่องมาลองจ๊อกพร้อมกันน่ะก็เลยแบบเฮ้ยคุยกันเลยครับว่าครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกผมเนี่ยใส่อัลฟา2เนี่ย
ใช่
ก็คือว่าสำหรับตัวผมเนี่ยก็เกินความตื่นเต้นนะก็ไม่ได้ใส่อัลฟามานานละคือตั้งแต่แบบเบื่อการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะเพราะว่าโดนบังคับช็อก
ใครใครบังคับนะคะ
กูบังคับครับก็ไม่ใช่กูอยากให้เรากลับมาวิ่งจะได้มีสุขภาพที่ดี
จ้าอือหือ
แล้วก็ผมรู้สึกว่า ความสิ่งที่ได้ก็คือ มันไม่ยวบเว้ยมันไม่ยวบ
อือหือ
แต่มันได้ความมั่นคงตรงนี้
ใช่ใช่
มันได้ความมั่นคงเนาะอังก็รู้สึกเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่รู้สึกว่ากล้าลงเท้า
อ่ะ พี่ถือให้ อังว่ามันต่างยังไงบ้างเรื่องพื้นเรื่องอะไรเงี้ย
มันหนูว่าการวางเท้าของหนูมั่นใจมากขึ้น
พูดดังๆได้นะ
แล้วก็เหมือนกับว่าด้วยความที่เราเพิ่งหายเจ็บอ่ะเราจะแหยงกับรองเท้าทุกคู่
อ่า อ่า
แต่รองเท้าคู่เนี้ยเป็นการจ็อกครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันลงได้ยิ่งหยดยิ่งวางน้ำหนักมันยิ่งส่ง
อ่า
อันเนี้ยจากตอนอันเนี้ยคือไม่เคยได้แบบลองจ็อกแล้วลองรู้สึกกับรองเท้าขนาดนี้เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นสายแข่ง
อ่า
เราก็จะเอามาแค่วอร์ม
คือเป็นสายแบบเลสเลยนะใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบวอร์มหรือเอามานวดอ่ะ
นวด เราเรียกว่านวดแล้วกัน
ก็ pace 4 S3 อย่างเงี้ยคือเราใช้ประมาณนั้นเลยแต่อันเนี้ยคือพอเรารู้สึกว่าเราเอามา jog แล้วเราเฮ้ยความรู้สึกที่เอ้ยจริงๆแล้วมันมั่นคงมากนะแล้วเวลายิ่งเราแบบกดเท้าไปอ่ะมันยิ่งส่ง
เฮ้ย แต่พี่รู้สึกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าอังจะตอบพี่ได้ไงสมมติพี่รู้สึกว่าถ้าตัวเนี้ยมันสมมติถ้าเราใช้ตัวแรกอะมันเหมือนเวลาเราใช้อะมันต้องมีความแข็งแรงค่อนข้างหนึ่ง
อ่าใช่
มันจะปวดเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตรงน่อง
ตรงช่วงเนี้ยใช่ปะ
ใช่ใช่
ช่วงเนี้ยสมมติใช้แบบสมมติถ้าเรากลับมาเรารู้สึกว่าเราไม่แข็งแรงเท่าเดิมจะเจ็บตรงนี้แต่วันเนี้ย
ใช่
อันเนี้ยมันไม่เจ็บเว้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บใช่
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอังว่าไงทำไมความรู้สึกอังถ้าสมมติพี่เป็นแบบ ไม่ได้มืออาชีพเท่าอังถ้าพี่จะถามเงี้ยอังจะให้คำตอบว่าไง สำหรับความเปรียบเทียบนะเพราะว่าเราจะรู้แบบความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อได้ใช่ปะ
คือ อ่าฮะ
จะรู้สึกได้ประมาณหนึ่ง
เออเพราะหนูคือด้วยความที่การน้ำหนักของ รองเท้าอ่ะมันมีส่วนด้วยแล้วก็หนูไม่แน่ใจว่าตัวนวัตกรรมของรุ่นแรกอ่ะมัน
พี่ว่ามันพี่ถ้าพี่ตอบแบบ ว่ามันยั่วไป
อ่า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 ใช่
มันทำให้เราอาจจะเป็นไหมแต่อันเนี้ยพอมันมีความมั่นคงมากขึ้น
อ่าฮะโอเคใช่ใช่
เนาะ ความมั่นคงมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าไม่เจ็บน้อยว่ะ
ไม่เจ็บใช่
มันเจ็บน้อยพูดเจ็บน้อยลง
เจ็บน้อยลงแต่
อาจจะไม่แบบคนที่ยังไม่มั่นใจหรือว่าที่คนบอกว่ามันต้องแข็งแรงขนาดนั้นก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่
หรือว่า จริงๆแล้วคนที่ยังไม่แข็งแรงสามารถวิ่งกับมันเบาๆก่อนได้
ใช่ใช่ต้องเบาๆ
ใช่ป่ะเหมือนวันนี้ที่เราลองวิ่งกัน
ใช่มาสร้างความคุ้นเคย
วันนี้เราวิ่งกัน 6กว่าเลยนะ6ต้นใช่ป่ะที่อังคุมแล้วพี่ก็วิ่งตามอะไรเงี้ย
ใช่ ชั่วโมงหนึ่งยังไม่มีสำหรับตัวหนูนะหนูยังไม่มีอาการ
สองคนเนี่ยไม่มีอาการเพราะเราคุยกันตลอดว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเราเช็คกันตลอดว่า
โอเคไหม
เพราะเราวิ่งช้าเพราะว่าอังก็อยู่ในช่วง recovery
ใช่
ผมว่า วันนี้ก็ได้คำตอบประมาณนึงแล้วก็ อีกเรื่องนึงครับสมมุติถ้าให้เลือกระหว่างสีนั้นกับสีนี้ชอบสีไหนฮะ
สีนี้ค่ะเพราะว่าสีนี้เป็นสีแดง
อ๋อสีแดงเฉยไม่ได้ถามไม่เกี่ยวอะไรเลย
ใช่ ไม่เกี่ยว
อ๋อน้องก็ชอบสีแดงนะฮะ
อันนี้น้องตั้งใจนะคะเราก็จะกลับมาตั้งใจซ้อมละ
อ๋อ แล้วอันนี้สีนี้ไม่ชอบเหรอครับ
ชอบค่ะ
อ๋อ
หวานหวานดีอาจจะกลับมาเป็นคนหวาน
แต่ถ้าให้เขาให้สีนี้ชอบไหม
เอาค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้เจอกันประมาณกี่เดือนวะ
โห
6 เดือนได้ไหมวะถึงปะวะ
นานมาก ใช่ลืมไปเลยว่าแบบเอ้ยเรารู้จักกันเหรอ
เคยรู้จักกันเหรออ๋อผมก็ไม่รู้ครับวันนี้ก็คือแบบมันเขาเรียกอะไรถึงเวลาที่เราต้องกลับมาวิ่งหรือว่า
กลับมาวิ่ง
ถึงเวลาเนี่ยอันนี้เป็นรองเท้า5คู่ที่พี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะเว้ยซื้อมาทั้งปีอ่ะมี5คู่นะ
อ่าอันนี้ได้ฟรีเหรอ
ไม่ใช่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้
อ๋อโอเค
ก็คือเราเขาเรียกอะไรถามว่าที่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็มีเขาเรียกว่าความมุ่งมานะอะไรอย่างเงี้ยใช่
กำลังใจ ใช่มีกำลังใจกลับมาต่อ
ถ้าจริงแล้วเราก็ไม่ได้ถ้าเราแบบเขาเรียกอะไรถ้าแบบไม่มุ่งมานะหรือไม่ตั้งใจมันก็ไม่ได้เนาะในเรื่องสปอนเซอร์ก็เป็นในเรื่องของแบบความพยายาม
อ่า support อย่าง
ที่เราอะไรเรียกว่าความตั้งใจเรา ถึงจะได้ของมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบถ้าทุกคนอยากได้ก็ต้องสร้างความตั้งใจให้คนอื่นดูนะครับพวกเราก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่พวกเราใช้สวูดกันอยู่แล้ว ไม่ได้ขายของ
ใช่ใช่
แล้วพี่ถามอีกเรื่องนึง คาดหวังว่าปีหน้ากับ Alphafly 3 เนี่ย
อยากลองอยากดูเหมือนกัน
อยากรู้สึกว่าสำหรับอังคิดว่าไง สมมติ ตัวหนึ่งอังมีความเห็นว่าไงสมมติลองเปรียบเทียบนะตัวหนึ่งอังว่ามันเป็นยังไง
ตัวหนึ่งอ่ะหนูว่าถ้าใช้ sprint จ๋าเลยอ่ะหนูเชียร์พวก10ไม่เกิน10 โลหนูยกให้เลยแล้วส่วนอันเนี้ยคือ
อันนี้ตัวสอง
ความ ตัวสองอ่ะเขาได้ความเบาและความมั่นคงความมั่นคงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฐานที่มันแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ยวบเหมือนที่เราอธิบายเนาะแต่ถ้าสมมติว่าอัลฟาสามเอา
มันพัฒนาขึ้นมายังไง สมมติอันนี้อัลฟา3ความอันนี้เรายังไม่เคยนะเดี๋ยวพี่จะสมมติอันนี้เราถามไว้ก่อน
อ่าอ่า อ่า
คาดหวังว่ามันจะเป็นไงคาดหวังว่าดูจากเห็นที่เขาทำอะไรอย่างนี้แล้วถูกปะ
หนูอะชอบถ้าสมมติว่าเขาเอาหนึ่งกับสองมารวมกันแล้วออกมาเป็นตัวสามคือเอาความ เขาเรียกว่าอะไรอะความเด้งความส่งของอันหนึ่งมาแล้วเอาความแบบ
มั่นคงของสอง
กระชับของมาใส่กันแต่ว่าหนูดูรูปทรงแล้วหนูว่า
มันเปลี่ยนนะพี่ว่า
มัน love อะแค่เห็นแล้ว
พี่ว่าแม่งเปลี่ยน แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันหลังวันสมมติอังได้มาลองแล้วเงี้ยมันก็เดี๋ยวก็มาคุยกันว่าเฮ้ยอาจจะเปลี่ยนความคิดนี้ก็ได้แต่
แต่ หนูอยากให้เขาเปลี่ยนตรงเนี้ยถ้า
ตรงไหนฮะ
แต่ตรงเนี้ยคืออันเนี้ยมันไอ้นี่ใช่ไหมมันเหมือนแบบ
พี่ เดานะเพราะว่าหนึ่งจำเน็ก1 1 2 3ได้ปะ
อ่ะฮะ
1 2อ่ะมันคล้ายกันถูกปะเหมือนอัลฟา1
อ่ะค่ะ
2คล้ายกัน
อ่าที่
แต่พอเป็น3แม่งเปลี่ยนรูปลักษณ์คือเหมือนที่เรามองว่า1 2เนี่ย ถ้าเป็นเน็กเนี่ยคนจะติดว่าเน็ก1เน็ก2นี่มันไม่ดี
อ่าฮะ
เพราะไอ้เน็ก1เน็ก2มันดีกว่าเน็ก3เพราะว่าแต่จริงแล้วอ่ะคนมันอย่าลืมว่าเราอยู่กับเน็ก1เน็ก2เน็ก3ไอ้เน็ก1เน็ก2เนี่ยมาหลายปีแล้วความเคยชินมันก็ต้องใช่แต่ถ้ามุดถ้าแนะนำเน็ก3อ่ะสำหรับเราคิดว่าถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต้องเริ่มต้นใหม่กับมันไปเลย
อ่าฮะ ใช่ เรียนรู้ใหม่รองเท้าทุกคู่เราก็ต้องเรียนรู้ทุกคู่เพราะว่า
จะ
รูปลักษณ์ของเขาทรงของเขาใช่
ทุกอย่างเนี่ยแล้วอัลฟา3เนี่ยพี่ว่าแม่งเปลี่ยนรูปทรงหมด
ใช่อยาก
รูปลักษณ์เปลี่ยนนะมันต้องเรียนรู้นะเหมือนความรักนะ
อ่ะ
เอาแล้ว ช็อก ก็
ตัดนะ
ไม่ตัด
ตัดได้ตัดนะ
ไม่ตัดเอ้ยเลียวเป็นไรครับเนี่ย ก็ยังไงก็เดี๋ยวพยายามจะมาวิ่งให้มากขึ้นยังไงฝากติดตามน้องอังได้เหมือนเดิมเนาะเร็วๆนี้ก็เจอน้องอังที่ไหนก็หรือว่ามาซ้อมกันเบาๆได้
อ่าได้ทักทายได้
น้องอังก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะครับแล้วไงเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องของอัลฟา3ดีกว่า
อ่าเจอกับน้องอังได้
หรือว่า ได้ครับบ๊ายบาย